สังเกตอยู่นะ
ส่วนใต้แกออกข้างบนเนี่ย
พบร่องรอย
เป็นไงอ่ะ
ครับ
รถ
37 นี่แหละ 34 7นี่แหละตอนนี้
เสียใจแล้วเพราะว่ารถเตียก็จอดขวางทางที่ว่าถ้าเราออกมาวะ เสียใจซะเนี่ย เสียใจแล้วเพราะว่ารถเตียก็จอดขวางทางที่ว่าถ้าเราออกมาวะ เสียใจซะเนี่ย
ลงไปอันสีไปย้อยกย้อครับ
ยกยอ กลับมาแล้วเป็นไง
มันบ่ได้
บ่ได้ขึ้นมาหารถบ่เห็น
ขึ้นมาก็มาหารถหารถบ่เห็น
เออ
โทรบอกลูกสาว
โทรบอกลูกสาวว่างได้บ่นี่ลูกสาว
ละรถป๊อบ่เห็น โทรบอกกันพนักงานบอกตำรวจพนักงาน ก็เลยลูกสาวก็ประสานงานให้แล้วก็ ลูกสาวก็โทรไปหาหลานอยู่กุดุลิ
เออ
ประสานทั้งคนอีกให้เพิ่นบอกผู้ใหญ่บ้านเพิ่น
วันนี้นำไปเห็นรถเจ้าของจอด
ส่วนคันนี้มันเป็นคันแรกที่มันขับมา เดี๋ยวผมจะรวบรวมรายละเอียดไว้ทั้งหมดถ่ายหมายเลขเครื่องหมายเลข ตัวรถตัวอย่างไว้ให้เรียบร้อย ผมจะเอาไปเป็นสารตั้งต้นในการสืบหารถเราแต่ว่ารถคันนี้จะมอบให้ร้อยเวรทางบ้านข่าวเพิ่น เอาไปเก็บรักษาไว้ ถ้าจะแจ้งความก็ให้ไปแจ้งความกับร้อยเวรทางบ้านข่าวเด้อ
โอ้รถ
ตรงเนี้ยมันเป็นเขตของบ้านเข้า
ยานยนต์บ้านโป่งกัน
ผมดูแล้วราชบุรี ตั้งอยู่ราชบุรีตำบลปากคาดปากอะไรนี่แหละ
อ๋อต้องนี่แหละก็ต้องค่อยๆไป
เดี๋ยวอยู่ทางกันอยู่ในบ้านอยู่ข้างสะพานสีเนี่ย บอย
ประมาณ4 โมงครึ่ง
มันบ่โดนนั่นเหรอลูก ประมาณบ่โดนเนาะ
มันบ่โดนมันคือเออ คือหาได้แบบไหนพวกไปกับปูมันปุ๊บไป
จอดทิ้งไว้แล้วเก็บกุญแจคาไว้มีผู้เอาไป
เอาคันนึงอยู่พุ่น
ยี่ห้ออะไร
แสดงว่าเขาจอดไว้ซื้อ
ครับ
มันนักเรียนแต่เราอธิบายบ่เข้าใจ
เมื่อกี้บ่ได้ว่าเปลี่ยนรถแต่ว่า เขามาจอดทิ้งไว้แล้วงงเงี้ยมาเบิ่งรถอะรถบ่เห็น
บ่เห็นครับ
รถรุ่นไหนล่วง
เทาน้ำเงิน
สีเทาน้ำเงินดำทะเบียน
ทะเบียน
จำทะเบียนไม่ได้เปลี่ยนช่วยติดตาม
แม่กำลังไปแจ้งความ
แต่ว่ารถนี้รถมาเปลี่ยนแบบนี้เลย
มันเป็นรถ เรียบนี่แหละครับมันสีดำ
ไม่คือว่า มีรถมาเปลี่ยนไปแบบนี้ เดี๋ยวผมแนะนำให้ไปหาร้อยเวรนั่นแหละ กำลัง
ครับ
จอดแล้วเขาไปเห็นหยัง
จอดแล้วก็ แล่นขึ้นไปหาเพิ่นครับ
ไปเบิ่งไห้
ไปเบิ่งให้อยู่นี่แหละ
กลับมาเราบ่เห็นรถมันบ่
มากำลังว่าสิไปหาพ่อบ่เห็นรถแล้ว
บ่เห็นรถแล้วเอ้าคือไวเถอะวะ
ขี่คันนี้ไปต่อ
มันต้องไปทั้งบ้านชาติบ้านเคียดอย่างเดียว
ก็ที่รู้จักว่าเนาะ37นี่แหละ34 7นี่แหละตอนนี้
ไปต่ออีกเอารถตาเนี่ย
มันเอารถผมไปแล้วมันไปเอารถลูกเด็กน้อยพวกนี้ต่ออีก
มันมีความดิมีหลอกแม็ก